โอ้สวัสดีด้วยนะเธอ ขอต้อนเข้าสู่เกม Angel Tale นะเธอ เรียกแค่บทนำเท่านั้นนะเธออ๋อนอกนั้นนะไปหาซื้อเองเถอะนะเธออ๋อ ครับเนื่องจากที่กูไม่ได้มานานเอ่อได้กันมานานนะฮะรู้สึกว่ากระตุกกระตุกจากวันไม่รู้นะฮะ ครับไม่ข้ามให้บทนำไปนะฮะ จะได้รู้เรื่องฮะ ครับเนื่องจากอู้งานไปนานนะกลับมาอีกครั้งหนึ่งฮะซึ่งกระตุกกระตุกสุดยอดเลยอ๋อห้อย อ๋อห้อยมาเลยกันเนี่ย กระตุกไปแล้วเธอ เกิดไปแล้วนะเธอกระตุกไปแล้วนะเธอ อ๋อย บุชะตากรรมมาเธออ่านเองกันนะเขียนอ่านให้ฟังวะ ฝนอะ เม็ดที่วงเลยโปรยปลายออกมาแต่ไม่แต่เม็ด <coughs> ผมยืนมองดูอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ สัญลักษณ์แห่งเกียรติยศอันน่าภาคภูมิใจของชัยชนะต่อฝรั่งเศสในสงครามอินโดจีน <sighs> เหนื่อย <coughs> ทุย วันที่สยามเอาชนะพวกฝรั่งล่าอาณานิคมได้ อีกทั้ง ยังเป็นหลักกิโลเมตรที่สูงของเมืองหลวงประเทศนี้ ทั้งที่มันมีความสำคัญขนาดนี้จะมีสักกี่คนกันที่น่าจะรู้ ผมได้สงสัยอยู่ในใจ ระหว่างนั้นเม็ดฝนยังคงโปรยปลายออกมาเรื่อยๆโดยไม่มีทีท่าว่าจะหยุดหย่อน ผมยืนมองเม็ดฝนนั้นเอ้ยผมยืนมองเม็ดฝนนั้นและคิดเออเป็นพันกัน ครั้งหนึ่งผมเคยได้ยินปรัชญาที่ว่าชีวิตของเราเปรียบเหมือนกับเม็ดฝน เหมือนยังไงวะก็ไม่รู้อะ ถึงวันเดินจากฟ้าฟ้าเดียวกันแต่แบ่งแยกกันตามร่วงเงิน ท้ายสุดก็ตะวันเพื่อตุ้มไหลรวมเป็นกาย ไหลรวมกัน กลายเป็นสายทานหัวสู่หนึ่งเดียวกันอีกครั้ง <coughs> ทำไมหนอคนเราถึงต้องแบ่งแยกและแข่งแย่งอะ สายตาผมเหลือบมองดูผู้คนที่แข่งแย่งกันหาที่หลบฝน ผู้ชายตัวโต ยืนเบียดคนที่ตัวเล็กกว่า น่าอนาถดีเมืองนี้ คงจะแคบเกินไปแล้วสกมั้ง หรือที่จริงแล้วน้ำใจนั้นแคบกว่า อันนี้มากี่นาทีแล้วเนี่ย โอ้ยอ่านจริงๆเลยอ่ะไม่ไหวเลยเนี่ยแคบไม่ได้ไงเนี่ยแล้วถ้าเป็น ถ้าเป็นบทผู้หญิงนี่จะพูดยังไงดีว่าเรา ยังไม่มีทีท่าว่าฝนจะหยุดหยอดหยุดตก ผมเองก็คงได้แต่รอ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 ไปนะฮะ ภายใต้ชานชาลาของป้ายรถประจำทาง ผมมองเห็นรถประจำทางคันหนึ่งคันคันแล้วคันเล่า <sighs> แย่ต้องกลับไปภาษาไทยใหม่อะกูที่จอดเทียบท่า แล้วมันเดินผู้ที่ยืนคอยต่างก็กูคนเข้าไปอออยู่หน้าประตูเพื่อแย่งกันขึ้นไปหาที่นั่ง เฮ้ยทางให้คนลงหน่อยครับ เสียงพนักงานเก็บค่าโดยสารตะโกนดังๆเป็นระยะระยะ ดีแต่แข่งแย่งกันเหมือนสัตว์ป่าผมคิดด่า คนพวกนั้นในใจ เธอจะคอยเข้าคิวกันดีๆทุกคนก็ไม่ต้องเปียกฝนเพราะแย่งเธอหรอกจริงไหมอ่ะ เรื่องง่ายๆแกเนี้ยรอคอยอ่ะและเสียสละอ่ะแบบนี้ทำไมถึงไม่เข้าใจกันเรือสักทีอ่ะ อ่านผิดไปแต่ขออ่านถูกก็พอผมเป็นคนสนใจของตัวเองกลับมาที่ร้าน ส่วนร้านค้าด้านหลังครับที่คนแออัดน้อยกว่า <coughs> ที่ซึ่งชะตากรรมผมได้ถูกระบุไว้แล้ว บทนำวันเสาร์ที่สองมิถุนายน โอเคตอนนี้ถึงบทหญิงแล้วเอาไงดีวะ <laughs> ไม่เอานะเว้ย กี่นาทีฮะ อ่าประมาณสามนาทีโอ้พระเจ้า พูดตั้งนานนี่เพิ่งสามนาทีเสียทีเหรอ ขอบคุณ กำอะกู กำเบย พี่คะตื่นได้แล้วพี่คะ เสียงของผู้หญิงคนหนึ่งดังขึ้นท่ามกลางความมืด พี่คะตื่นมันจะสายแล้วนะ เธอบอกอย่างนี้ผม แย่กู <coughs> ผมรู้สึกรำคาญ พี่คะสายแล้ว พอจากน้ำเสียงดูแล้วท่าทางความอดทนของเธอจึงกันจะหมดสิ้น ถ้าแบบนี้ก็เก้อ โอ้โห อรุณสวัสดิ์ ไม่ต้องมาอรุณสวัสดิ์เลยเอ้ย ผิดคนเวรกรรมกูเอาใหม่อรุณสวัสดิ์ไม่ต้องอรุณสวัสดิ์เลยรู้ไหมว่านี่มันกี่โมงแล้วพี่แปด ไม่รู้สิ เก้อมึงนะเก้อมึง เหรอทำไมไม่ปลุกให้เพลียกว่านี้ ฟ้าพยายามเรียกพี่ตั้งแต่แปดโมงแล้วแต่พี่น่ะมัวแต่นอนขี้ใส่อยู่นั่นแหละ <coughs> ฟ้าน้องสาวผมพูดด้วยท่าทางโกรธ ฟ้าจะไปข้างล่างพี่รีบหน่อยกัน ลำบากใจว่ะฟ้าพูดจบก็รีบเดินจากห้องมาทันที ครับ ตึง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  เอฟเฟกต์ไม่มีไงวะ เสียงมันได้อย่างแรงอะสะท้อนถึงอารมณ์โกรธของฟ้า เอาละเวลามีไม่มากแล้วผมคิด เสื้อเสื้อไหนเสื้อ ผมเปิดหรือตู้เสื้อผ้าค้นหาเสื้อนักศึกษาตัวสีขาว คงไม่เป็นตัวสีดำอะครับนักศึกษา ต่อไปกางเกงถุงเท้า ผมจะการเปลี่ยนเสื้อตัวเองอย่างรวดเร็ว เวรยังไงอึบอาบน้ำกำโทษผมนึกขึ้นได้และรีบวิ่งห้องน้ำ ผมอันนั้นอย่าเรียนด้วยเวลาที่ไม่ถึงสิบนาที ถูสบู่ปะวะ พี่คะหลับอีกหรือไง เสียงของฟ้าตะโกนดังขึ้นมาจากข้างล่าง เดี๋ยวจะเสร็จแล้ว ผมตะโกนไปใส่เสื้อผ้าไปอ่ะ จุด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  เอาละเสร็จแล้ว กูนี่ฉันกล้าเนาะ ต้องไม่ลืมที่ได้หยิบเอาแม่สัมภาระขึ้นสะพายหลังและออกจากห้อง ไม่มีปัญหาเอาเสียงไหนดีเสียงหล่อได้แหละ ผมวิ่งตรงไปที่บันไดอ่ะแล้วลงไปชั้นล่างอย่างรวดเร็วอ๋อ พอพอมุกของพี่ออยเข้าอย่าเลยดีกว่า พี่ไม่มาแน่ๆนะ นั่นสิกับอะไรเปล่า ไม่น่าจะไหวนะเสื้อผ้ากูก็ใส่อาบน้ำกลับแล้วไม่ได้สบู่หรอกหนังสือเรียนช่างแม่งเหอะ ผมพยักหน้า งั้นนี่ไปกันเถอะ เออ โอเคเออเอามาออกดีกว่า ฟ้าดุงฟ้าเดินตรงไปที่ประตูและเปิดประตูมันออกมาโดยผมตามไปติดๆเออ ดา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  อะคดีจัง ฟ้าเหงนมองขึ้นไปท้องฟ้าสดใสและเอ่ยขึ้น เช้าวันนี้สดใสจริงๆแน่เหรอ ถ้าผมไม่เรียนตอนเช้าผมก็ยังคงนอนหลับอยู่บนเตียงอย่างสบายอารมณ์ นอนแฟบ ตอนนี้มันสายแล้วนี่ลืมสนิทเลยอ่ะ ผมไปวิ่งไปข้างหน้าทันที เอาเสียงกูเปลี่ยนแต่เมื่อไหร่วะ เดี๋ยวสิพี่คะ ฟ้าตะโกนไล่หลังผมอ่ะ ทีนี้แหละรีบวิ่งเชียว ฟ้าบ่นด้วยท่าทางไม่สบอารมณ์นัก ถ้าไม่รีบเดี๋ยว <coughs> ถ้าไม่รีบเดี๋ยวก็ไปสายหรอกเฮ้ยไปไม่ทันกันพอดี ฟ้าว่าพี่น่าจะตื่นเร็วกว่านี้นะ ฟ้าเด็บเหน็บผมเรื่องที่ผมตื่นสาย จี้ของเธอถ้าไม่มีฟ้าผมคงไปสายน้ำครั้งไม่ถ้วนแล้ว ว่าแต่วันนี้พี่ปาดไปแล้วจะเข้าเรียนจริงเหรอ ไอ้ยะ ฟ้าพูดเหน็บผมเป็นครั้งที่สองครับ <coughs> วิชาเรียนวันนี้คือวิชาปรัชญาเป็นวิชาพื้นฐานที่ผมค่อนข้างถนัดและแน่ละแค่ผมอ่านหนังสือเองก็เข้าใจปลุกปองแล้วอ๋อเฮ้ยฉลาดได้ขนาดนี้ และเพราะว่าแบบนี้แหละถึงทำให้ผมไม่ค่อยอยากเข้าเรียนวิชานี้นะเท่าไหร่ สบดีนะที่วันหนึ่งผมโดดเรียนวิชานี้ฟ้าเจอผมกำลังโดด พอดีอ๋อสมุไรอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกเขาพ่อแม่อีกกำโทษผสมกับเรื่องที่เธอแต่งผมเคยรับเลยอ๋อเฮ้ยต้องคอยระวังไม่ให้ฟ้าจับได้อีกอะ แอบคิดนินทาอะไรฟ้าก็ในใจก็เปล่าโอ้โห นี่คือรู้ดีจังเลยนะครับเปล่า ครับผมปฏิเสธทันทีครับ <coughs> เออถ้าวันนี้พี่เปล่าโดดข้ามนี้อีกรับรองเป็นเรื่องแน่ ผมคิดว่าผมกำลังจะถูกฟ้าขู่นะ กลัวแหละ ต้องรีบหาทางออกจากสถานการณ์นี้แบบนี้อ่ะคิดได้ดังนั้นผมก็เริ่มวิ่งออกไปอ่ะแผ่นนะครับท่าน แหมที่ต้องโดดเรียนไปใส่เกียร์หมาเชียว ในที่สุดผมก็มาหยุดอยู่ตรงป้ายรถเมล์หน้าหมู่บ้านอ่ะ ผมนี่เสียงฝีเท้าของฟ้าวิ่งมาตามติดๆอ่ะ แล้วถ้าไม่ใช่อย่างที่ผมคิดไว้ก็ตึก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 พี่เคยด้วย สัมผัสอย่างรุนแรงอ่ะและคอของผมที่ถูกล็อกเอาไว้อ่ะอ๋อด้วยวงแขนเรียวขาว อู้ขาว โอ้ยอย่าหืนฮะ ฟ้าไปก่อนพี่หายใจไม่ออก ผมบอกกับฟ้า ผู้ไปก็ได้ฟ้าทำหน้าเหมือนไม่พอใจเท่าไหร่นัก ที่ ผมขอให้เธอปล่อยมือออก สำหรับผมแล้วแรงกดของฟ้าไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรเลย โม แต่คงไม่ดีนะที่คนทั่วๆไปมาเห็นผมกับฟ้าโนเนียกันแบบนี้ หลายครั้งต่อหลายครั้งที่ผมและฟ้ามาถูกเข้าใจผิดบ่อยๆว่าเป็นคู่รักกันซึ่งทำให้ ผมนั้นค่อนข้างจะลำบากใจและผมเองก็เชื่อว่าฟ้าคงลำบากใจเช่นเดียวกันน่ะ พี่ป่าอ่านเองแค่ถูกรัดคอนิดเดียวเองก็หมดซะแล้ว ฟ้าบ่นเชิงตัดเพ้อ ตัดพ้อตอบว่า ที่จริงต่อให้ฟ้ายืนบนตัวพี่พี่ก็ไม่รู้สึกอะไรนะหรอก โมครับ ผมบอกไปแบบนั้นนะฮะ แต่แบบนั้นก็เมื่อกี้ทำไมพี่ป่าบ่นทำไมอ่ะ บู <coughs> เสียงร้องบูยาวๆของเธอนะฮะ <coughs> เสียง <coughs> เสียงร้องบูยาวๆของเธอแสดงถึงอาการไม่พอใจของเธอเวลาที่ความไม่พอใจเธอได้มาทำแบบนี้เสมอจนเป็นนิสัยประจำตัวไปของฟ้าไปแล้ว ฟ้าคือนี่เราสองคนก็ไม่ใช่เด็กๆตัวเล็กกันแล้วนะ ผมพยายามอธิบายแบบอ้อมๆ พี่ปัดเอาสิ อ้อยพี่เมย์ต้องอ้อยฟ้าเป็นน้องสาวพี่ พี่เปิดเข็ง พูดจบฟ้าก็โผล่มากอดผมอีกแล้ว ผมพยายามดิ้นรนและดันฟ้าออก เฮ้ยสิบนาทีแล้วอ่ะอะไรกันวะเนี่ยเร็วจังเลยอ่ะ <laughs> ที่ตอนแรกกูบอกว่าช้าจัง <laughs> ที่บอกว่าเร็ว ฟ้าไม่เปิดจนกว่าพี่ปัดจะยอมรับ ฟ้ายังยืนยันนะฮะที่จะกอดผมอยู่แบบนี้ ดูว่าผมจะแพ้ซะแล้วเอาเถอะยอมก็ยอมวะ ก็ได้ก็ได้ไอชาวว่าเธอเขาแล้วน่า ฟ้า <laughs> ฟ้าเพื่อออกจากผม อย่าเสแต่แรกฟ้าก็ปล่อยนานแล้ว พี่ก็บาดใจนะจริงๆก็ใหญ่ก่อนนานะคือกลางคำเลย ผมตอบว่าฟ้าที่เล่นอะไรไม่เข้าเรื่อง ลำบากใจตรงไหนอะพี่หรือว่า แน่นอนฟ้าต้องถามว่าเจ้าคำถามนั้นอีกแน่ พี่ปัดก็พี่สาวที่พี่แอบเล็งไว้จะมาเห็นตอนอยู่กับฟ้า เว้นนะไงชักไปกันใหญ่อะผมคิด ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เด็ดขาด พอปฏิเสธเสียงแข็ง เออกูเสียงแข็งเมื่อกี้เนี่ย คิดเหรอว่าฟ้าจะเชื่อพี่ป่านน่ะ สถานการณ์เริ่มแย่เข้าไปใหญ่ ที่ผมกลัวที่สุดคือฟ้าจะเอาเรื่องนี้ เอ้ย ฟ้าจะเอาเรื่องที่คิดเอาไปเองเอาไปเล่าให้พ่อแม่ผมฟังอ่ะ อีด <coughs> ตอนที่มีเอฟเฟกต์ เสียงประจำทางอะจอดเทียบท่ากับป้ายอะ ครั้งในชีวิตผมคิด เมย์อ๋อรถเมย์มาแล้วพี่ไปอะบายกำโทษ ผมวิ่งไปก็ประจำทางนะครับโอ้พี่เคยด้วยใส่เกียร์มากูไม่อยู่อะ ฟ้าวิ่งตามผมขึ้นมาบนรถติดติด อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ <coughs> อี รถประจำทางคันที่ไปมหาวิทยาลัยของผมเทียบท่าพอดี แป๊บนึงนะขอดูก่อนว่ากี่นาทีแล้วอ๋อสิบสามนาทีแล้วเหรอ อ๋อ แป๊บนึงนะ ผมวิ่งขึ้นรถประจำทางอ้าวเฮ้ยอ่านไม่ทันกดผิด เฮ้ยสวยกู ถึงสักที ฟ้าพูดขณะที่เธอเดินลงจากรถประจำทาง หน้ามหาวิทยาลัยในวันนี้มันวันหยุดแบบเนี้ยช่างเงียบเหงาเกินโชคดีจังยังยังเหลืออีกตั้งเกือบครึ่งชั่วโมงแน่ ใช่โชคดีที่มาทัน แต่ว่าพี่เข้าเรียนหลังฟ้าอีกสองชั่วโมงเนอะ ผมบ่น แต่ว่าฟ้า <coughs> แต่ว่าฟ้าก็ยังดี แต่ว่าฟ้าว่าก็ยังดีกว่าพี่ป่าเดือบยาวจน <laughs> ไม่มาเรียนเฮ้ยจนมาเรียนไม่ทันนะเสียเปรียบไปแล้วคำพูดของฟ้าทำให้ผมเถียงไม่ออก ฟ้านั้นฉลาดได้รู้วิธีดักทางผมแทบทุกอย่างอ่ะฉลาดจนน่ากลัว ผมคิดถึงเวลาผมคิดว่าถึงเวลาที่ผมต้องสกัดฟ้าหลุดจาก ที่ <coughs> หยุดก่อนที่จะวางแผนว่าวันนี้ผมจะแอบโดดไปหลบอยู่แถวไหนดีเร็วมาก และแน่นอนมันต้องเป็นสถานที่ที่ฟ้าข้ามไม่ถึง โอเคเจอกัน part หน้ากันนะ กูขี้เกียจพูดนานอ่ะเฮ้ยอายโว้ย